ใครๆที่ทำงานสาย Offshore Oilfield ทำงานบนแท่นกลางทะเล จะรู้กันใช่ไหมครับว่าวงการนี้เนี่ยเป็นวงการที่มีผู้หญิงน้อยมากๆ ผมเองก็ทำงานบนแท่นขุดเจาะนะครับ แล้วก็แท่นขุดเจาะที่ผมทำงานเนี่ยมีจำนวนคนทำงานอยู่ประมาณ 150 คน และจาก 150 คนเนี่ยผมบอกเลยว่ามีผู้หญิงอยู่แค่ประมาณ 5-10 คน ผมก็เลยสงสัยครับว่าทำไมผู้หญิงเขาถึงไม่ค่อยมาทำงานสาย Offshore Oilfield กัน อาจจะเป็นเพราะผู้หญิงส่วนมากเขากลัวว่าจะไม่ได้ความเคารพจากเพื่อนร่วมงานผู้ชายหรือเปล่า หรืออาจจะกลัวว่าจะถูก challenge จากเพื่อนร่วมงานผู้ชายอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับ ผมก็เลยลองถามประสบการณ์ส่วนตัวของพี่คนหนึ่งเลยครับ เขาเป็นผู้หญิงที่ทำงานบนแท่นขุดเจาะมามากกว่า 10 ปี และมีประสบการณ์ทำงานทั้งฝั่ง Rig Contractor แล้วก็ Oil Company ครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับ พี่มองว่ามีข้อดีกับข้อเสียอะไรบ้างสำหรับการทำงานสาย Oil Field สำหรับผู้หญิงครับ
อะข้อดีนะคะ ความเป็นผู้หญิงเนาะมัน soft อยู่แล้ว มันดูน่าดูแลน่าทะนุถนอม เพราะฉะนั้น การได้การ support มันก็จะค่อนข้างดีเราพูดกันตรงๆ ถูกไหมคะเขาเรียก soft power <chuckles> ก็เนาะอันนี้เป็นข้อดีเนาะส่วนข้อเสียสำหรับพี่พี่ไม่ได้มองเห็นข้อเสียเลย มีแต่ positive เนาะแต่บางคนถ้าอาจจะไม่ได้รู้สึกที่จะ safe หรือ secure ในสถานการณ์ที่ผู้ชายเยอะๆ สมมุติ100 150 160หรือ200-300คนบน field บนแพลตฟอร์มแล้วมีผู้หญิงแค่แบบหลักหน่วยอะ อันนั้นก็อาจจะเป็น constraint ของเขาเนาะเพราะฉะนั้นพี่มองว่าขึ้นอยู่กับคนสำหรับงานของเราเนาะในวงการเราเนี่ยเขาจะมีความ respect นะคะมีเรื่องของ harassment ที่ค่อนข้าง strict นะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะให้เกียรติแล้วก็ได้รับการดูแลได้รับความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยมแน่นอน เพราะฉะนั้นน้องๆผู้หญิงไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องใดๆyou มา you จะได้รับการดูแลที่ดีมาก
พี่รู้สึกว่ามี challenge ที่ unique สำหรับผู้หญิงไหมครับเวลาเข้ามาทำงาน oil field หมายถึงแบบในการทำงานไม่ใช่แบบเรื่องเหมือน harassment หรืออะไรอย่างนั้นแต่แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆในการทำงานครับ
อะส่วนตัวก่อน โดยส่วนตัวเราจะมีความเป็นก็เหมือนผู้ชายคนหนึ่งด้วย เราจะไม่ได้sensitive กับการขึ้นเสียง น้ำเสียงที่ aggressive ของผู้ชาย หรือเราเจอฝรั่งที่แบบอ้อใช่ไหม aggressive เราก็จะไม่ได้sensitive มากกับ issue ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้า น้องๆคนไหนอาจจะแบบมีsensitive ในเรื่องเนี้ยก็อาจจะเป็น constraint ที่อาจจะต้องปรับตัวเนาะถ้าเข้ามาวงการนี้แล้วนะคะ เพราะว่าคนทำงาน Oilfield หรือว่าคนทำงานที่นี่นะคะ มันก็จะมีเรื่องของการตรงไปตรงมาเนาะในการพูด น้ำเสียงที่อาจจะดุดันเสียงดังแต่ไม่มีอะไรนะคะ มันเป็นการพูดคุยกันในงานเนาะ เราจะเจอ culture ที่หลากหลายมาก ตั้งแต่ expat แล้วก็กี่ประเทศอะใช่ไหมคะ แต่ละประเทศก็จะมี culture แตกต่างกันไปเนาะเจอคนไทยเองก็จากแต่ละภาคไม่เหมือนกันอีกถูกไหมคะ แต่ละท้องถิ่นก็ไม่เหมือนกันอีก เพราะฉะนั้นพี่มองว่ามันเป็นเรื่องของการปรับตัว เพราะฉะนั้นใครผ่านงานที่เป็น drilling เนาะโดยเฉพาะ drilling ของเราหรือว่า Oilfield ของเราในสถานการณ์ในพื้นที่ที่จำกัดขนาดนี้ไปได้อะพี่ว่าสามารถไปทำงานอะไรก็ได้ละในสภาวะการกดดันนะ การประสานงานเหรอคะโอเคสำหรับผู้หญิงนะคะ ถ้าอย่างที่พี่บอกตอนคำถามแรกๆเนาะว่าเราจะได้รับการ support ที่ค่อนข้างดีแต่มันก็จะมีวิธีการพูดคุย approach เนาะเราเองเราก็การไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแหละพี่มองว่าการที่เรา humble อะอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะเออมันเป็น point สำคัญของคนไทยแหละที่แบบในการร่วมงานกับใครก็แล้วแต่มันจะช่วยให้เราแบบมัน success จริงๆอะเออสำหรับพี่ตั้งแต่ day one ที่ทำงานจนถึงทุกวันเนี้ย ไม่ว่าเราจะโตขึ้นไปเป็นตำแหน่งอะไรเปลี่ยนเป็นบริษัทอะไร การยกมือไหว้การขอบคุณหรือการแบบเฮ้ยขอร้องด้วยความแบบ polite เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผู้ชายก็ทำได้ถูกเออแต่ว่าผู้หญิงเราก็จะเสียงเล็กเสียงน้อย <laughs> ดูขนาดพี่ยังแบบใช้เสียงสองเสียงสามได้เออ
เคยมีเหตุการณ์ที่แบบรู้สึกว่าโดน treat ไม่เหมือนเพื่อนร่วมงานคนอื่น เพราะว่าตัวเองเป็นผู้หญิงไหมครับ
ไม่มี เออ ไม่มี เพื่อนร่วมงานมี role and response เหมือนกัน เท่ากัน ดูแลกัน เออ ไม่มีเกี่ยวผู้หญิงผู้ชายค่ะ Target เดียวกัน target ในการ operation achieve safety เรา achieve nobody get hurt in our operation เนาะงานก็ต้องทำเหมือนกัน เช่นไป เฮ้ย ไม่เอาอันนี้นอกรอบแล้วเนี่ย
<laughs> ตั้งแต่การที่พี่ทำงาน offshore มาเป็น 10 ปีแล้วเนี่ย พี่รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการ shift ยังไงบ้างใน mindset ของการที่แบบผู้หญิงมาทำงาน offshore ครับ
โอ้ เดี๋ยวนี้ก็เปิดกว้างมาก มาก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 เนาะ สมัยก่อนว่าแบบยากแล้ว สมัยพี่ก็ยากในระดับหนึ่ง แต่ง่ายขึ้นมาหน่อย สมัยนี้คือแบบโอ้ open เลย ยิ่งอย่างที่เราเห็นเนาะ Company Man หรือว่า Head ต่างๆ หรือ Engineer ใน Engineer ใน position ใน service ต่างๆ ก็เป็นผู้หญิงเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นไม่มีข้อจำกัดเลยว่า เฮ้ย ผู้หญิงทำไม่ได้ ผู้ชายทำไม่ได้ ไม่เกี่ยว สมัยที่พี่เริ่มเข้าวงการก็ไม่ได้ถือว่ายากมาก แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ เพื่อนในวงการที่เป็นผู้หญิงที่เริ่มงานกันมาแบบรุ่นๆกันก็จะบางคนก็แบบแต่งงานมีครอบครัวไปอยู่ฝั่งเปลี่ยนลักษณะสายงาน บางคนก็ยังอยู่วนเวียนกัน แต่เท่าที่มาสัมผัสณตอนนี้ก็หลากหลายมากขึ้น เออ
หวังว่าน้องๆ ผู้หญิงคนไหนที่สนใจสายงาน Offshore Oilfield จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปนะครับ ใช่แล้วครับ เหมือนที่พี่เล็กกี้เขาบอกเลยครับ ถึงแม้ว่างาน Offshore เนี่ยมันอาจจะลำบากนิดนึง ในเชิงของ work culture กับ environment แต่ก็จะไม่มีการเหยียดหรือ discrimination เพราะว่ามันมีนโยบายส่งเสริมความเท่าเทียม และปกป้องทุกคนจาก sexual harassment นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกเนี่ยอาจจะต้องเข้มแข็งนิดนึง แต่นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วครับ ใครที่อยากศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายงาน Offshore เดี๋ยวผมจะแปะ playlist ไว้ให้ตรงกลางตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ